สั้น
ธีรเดช
เรื่อง
เฮ้ย เราสองคนก็จริงๆก็หน้าตาก็ใช้ได้เป็นโค้ชได้
เมื่อน้อง ลูซี่
แต่เขาให้เราเป็นเด็กเสิร์ฟพี่
ฟันน้ำนมหลุด
คือเราเห็นแล้วบางคิวนะ
จะเป็นยังไงแล้ว
เด็กโค้ชได้
ไปรับชมกันเลย
100 drink 500 drink
เล ย
บางทีได้รถเบนซ์ด้วย เห็นไหมล่ะ ใช่ไงเห็นแล้วมันไม่ห้าม ไม่ได้
โอ้ยรู้สึกฟันโยกจังเลย
โอเคไหมโอเคมากเลย มากเลยตื่นเต้นมากเลยวันนี้
ทำยังไงดีเนี่ย
เธอชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อ
ฟันโยกไม่ไหวแล้ว
ซี เดี๋ยววันนี้ช่วยดูหน่อยได้ไหมเพราะว่าวันนี้
ไปหาแม่ดีกว่า
จะมีเด็กๆพวกเด็กเอ็นพวกเด็กโฮสมาออดิชั่น
แม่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 
เขาจะได้มาประจำอยู่ที่ร้านฉันได้เลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
แม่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  แม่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 หายไปแล้วอืดเลือดมาก
ดูนะชอบแบบไหนอะไรแบบไหนลองดูสไตล์การเอ็นการดูแลของเขา เข้าใจไหมจ๊ะ
เลือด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 เอาแม่มาแล้วจ้าล่ะ
สองคนเลยเหรอใช่ใช่
แม่ฟันโยกเอาจะหรอมานี่มา
ใครกับใครนะ อเล็กกับแดนโอ้โห
ถอดฟังอ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลง
เฮ้ย เขาชื่ออะไร
ไปหาหมอดีกว่าแม่ขี้เกียจ ถอดให้
What's your name?
ได้เลยได้เลยจุกลูได้เลยได้
โอ้เด็กฝรั่ง
อ่ะแล้วยังไงเนี่ยอยู่ร้านเนี่ยวันนี้คนเยอะนะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาออดิชั่น
เลย แม่แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้เข้าโรงเรียนหรอคะ
เจ๊ผมอยากขยับแล้วอ่ะผมไม่อยากเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วผมอยากเป็นเด็กโฮสครับ
ก็หนูยังไอ้นี่ไงโรงเรียนยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่
จะเป็นเด็กโฮส
ครับเจ๊มีตาหามีแววไหม
หนูก็เลยยังไม่ได้เข้า ตึ๊ดตึ๊ด
ยังไง
พวกผมสองคนเนี่ยยังไงก็เป็นเด็กโฮสได้
ตึ๊ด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 
ใช่
เผลอๆที่เรียกแขกเต็มร้านได้เลยนะผม
รูปร่างหน้าตาเดี๋ยวขอดูใกล้ๆมันมาดูใกล้มัน
ครับเจ๊ขอโอกาสเจ๊
เออ มีคิวอยู่ลูกมานี่
ดูใกล้ๆเลยพี่ดูใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
จ้าจ้าจ้าน้องเห็นสร้างรูปอ่ะ
ยิ้มเหี้ยอะไรล่ะ
ตัวแม่มาจะดูเขายัง
รูปร่างหน้าตา ก็ได้นะ
ครับเจ๊
เอางี้ อเล็ก
ครับ
เดี๋ยวเธอลองเอ็นดูสิออชี่เดี๋ยวให้เด็กมันลองงานดูหน่อยนะ
เบอร์ 3 เหรอ เฮ้ย โอ๊ย
มันทำอะไรถูกใจเธอไหมอ่ะลอง
ชักช้าจะตาย
เดี๋ยว
ฉันไม่รอละ
พี่เอ็นใคร เอ็นอันนี้ครับออสซี่ครับงั้นผมเอ็นอีกคนก่อนดีกว่านะถ้าพี่เลือกตัวนี้ดูทรงหนักแล้วล่ะ
เธอลองก่อนได้ไหมแดน
เอิม
ผมไม่ธรรมดา
3มาเลยค่ะ
ผมต้องพรีเมียมนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเธอดูแลอีกคน
number 3มาเลย
เพราะว่า
ได้
ค่ะ
คนนี้ อะไรเขาจองแล้ว
เร็ วเร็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 ว
สร้างโก เดี๋ยวให้เด็กแต่ว่าเธอต้องให้ดื่มหน่อยนะ
ได้เลยเพื่อนเอางี้ละกันสักสามดื่มละกัน
สามดื่มเหรอ
เอ้ย สามดื่มดื่มละ265อ่ะเข้าร้าน 65ก็ถึงตัวอีก 200 200คูณ3ก็ละ
ไปเร็วลูก เชิญข้างในเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะไปเลยค่ะครับ
600อ่ะลองดู
พรีเมียมมันซื้อกี่ดื่มนะครับ
สามดื่ม
สามดื่มค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
อ่ะลูกนั่ง
พรีเมียมนะ
การพรีเมียมผมเป็นเทด้วย
เอาแบบพรีเมียมเลย
ดนตรีมาฮะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะ
หมดละ
ถึงว่าดิขอเล่นก่อน
แม่หนูพูดไม่เป็นพูดให้หน่อย
ถ้าไม่ได้ตอนซ้อมนี้ไม่ฮาเลย
อ้าวทำไมถึงน้อยจังอ่ะพรีเมียมอ่ะ
ได้
สามดื่มไง
ยังไง
นี่ดื่มที่หนึ่ง
1 2 3
ดื่มที่สองดื่มที่สามสามดื่ม
จะไม่ได้เกรงใจใครหรอกเนาะ
ก็เกรงใจ
อ้าวออสซี่
ออซี่เจ๊เริ่มเลยสองดื่มแล้วโอ้ย
อ่ะลูกยืนสิ
ชอบจังเลย
พอดีลูกฉันนะค่ะ ไอ้นี่
พี่อ่านนู้น
อะไรนะ
เฮ้ย
ฟันจะหลุดคุณหมอช่วย
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถอนออกให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเปล่าสักหน่อย
อย่าไปสนใจสิครับเจ๊ สนุกกันต่อ
ได้เลยค่ะ แต่
น่ารักว่ะ
มันมียาด้วยนะคะ
ใคร เฮ้ย
ถ้าถอนที่โรงพยาบาลนะคะ
เล่นเก่งทำไมอ้าว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉย
ค่ะ โอเคค่ะ
เจ๊
งั้นเดี๋ยวคุณแม่เชิญไปนั่งห้องเด็กทารกก่อนนะคะ
พี่เต้นมาเขาก็ลืมไปเลย
ไอ้แจ็ค
ค่ะ
ทำไมอ่ะ เธอโอเคไหมล่ะเด็กเด็กดูแล
ไม่ต้องนั่งก็ได้ค่ะนั่งรอตรงนี้แหละ
อ้าว
ชอบขอโทษทีนะ
ค่ะ
ไม่เธอขอคืนมาหน่อย
เอาคุณลูกมาเลยนะคะไว้
อ่ะนี่ยังไม่ผ่านนะสองคนอ่ะไปทำงานแบบเดิมก่อน
โอ้อะไรเนี่ย ลงทุนขนาดนี้
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้แบบคนที่เขาเป็นแบบว่าบาร์โฮสจริงๆที่เป็นที่เขาได้ดื่มกันเยอะๆที่ว่าเวลาถ่าย
เดี๋ยวพี่จะให้อันนี้กลับไปด้วยนะค่ะ
TikTok เจอ 4,000 ดื่ม
มาถอนมา
วันนี้มานะ
อ๋อ ชื่อน้องอะไรนะ
10 ทิศ
น้องสิบทิศเลยเหรอ
วันนี้10 ทิศมานะแล้วคนที่ได้เบนซ์อะ
อ่า
ฮาเล่
โอ้คล้ายๆผมเลย
ชื่ออะไร
ผมพานาก้า
วิ
เดี๋ยวเพื่อนเป็นไรอ่ะ
หมดแรงหมดแรง
เขาเหนื่อย
เจ๊จ่ายไปสองพัน
มานอนก่อนนะคะ
เจ๊แรงไม่เดี๋ยวก่อนเคลียร์เจ๊ก่อนเจ๊ น้อยเรื่องอะไรอ่ะอ๋อเสียไป 50,000
แป๊บหนึ่งนะคะขอหาของก่อน
เยอะไงก็สองดื่ม 50,000 ใช่ไหม เมา
เอาเมา
อ๋อเธออย่ากินเยอะเดี๋ยวก็เมาหรอก
เออ
อุ้ยเดี๋ยวเมา
ต่อไปเราก็ต้องฉีดยาแบบ
หมดแก้วเลยหมดแก้วเลย
ยาอะไรนี่แหละจำไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
หมดแก้ว
ยาอันนั้นน่ะยา
อะไรมา
แก้ชาแล้วก็เดี๋ยวไปเอา
ตอนเนี้ยแพทย์สนามเตรียมตัวโค้ชเริ่มลงสนามแล้ว
ไอ้นี่ก่อนนะครับ
รักชน
ชนหน่อย
หมดแก้ว พารักหมดแก้ว
นี่ไงเจอแล้วยาถอนฟันหลุด
อุ้ย น็อกไปเลยน็อกไปเลยนั่งก่อนจ้ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนจ้ะเจ๊เมาเหรอ
เมา
แล้วเหรอ
แล้วก็
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ไหนกัน
เด็กฮอตตัวท็อปฮ่องกง
เอา
แปรงสีฟัน แปรงสีฟันแล้วก็ อันนี้แล้วก็อันนี้
อุ้ยมาแล้วอ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
พี่แต่หล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตรวจฟันลูกค้าต่อ มาค่ะ
ก็ฉันคัดมาแต่ละคนแล้วต้องบอกเลยนะไม่ได้ระดับประเทศไทยนะ
นี่นะคะ จะเอาถุงอันนั้นกลับไปด้วยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
โค้ชระดับฮ่องกง
โอ้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แบบระดับเป็นของแบบสิงคโปร์ฮ่องกงที่ว่าเขาแพงๆที่เขารีวิวกันน่ะ
ไม่เชื่อว่ามาจากฮ่องกง
เอาไม่ใช่ว่ามาจากฮ่องกงเขาไม่เชื่อ
ผมมาจากแม่ฮ่องสอน
เด็กไทยใหญ่
ขยาย
อ๋อหน้าเหมือน
ขยายเอา
กินยาอันนี้ก่อนนะคะ
หน้าเหมือนเฉย
ค่ะ
หน้าเหมือนเฉยๆนะ
ไทยใหญ่
แต่ว่า
นั่งก่อน
ทางงานหลายที่
ได้อยู่นะ
ได้
ไม่ต้องหลบอยู่ในกระหล่ำไงตอนแม่สถานแม่สายไง
เนี่ย
เพราะว่าโลมาเนี่ยนั่ง
นี่ได้นะ
กู
มีไหม
นี่ฟังหลุดแล้วค่ะว้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาน้ำให้ค่ะ
นี่ อะไรอะอะไรออกจีนเหรอ
你这就做两脚呀，让你家。
ดื่มน้ำนะคะ
ผมไม่ได้กี่มือเลยเอาจีไปเลย เจมมาดูชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่น
สเปนสเปน
เสร็จแล้วก็
เจมมาดูชื่อ
มาค่ะเดี๋ยวแปรงฟันให้
อะไรนะ
เจมมาดูชื่อครับ
สอนปะเนี่ยหรือว่าคิดเอง
เก่ง
เก่งเก่ง
เจ๊
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ชื่อเธอใช่
แม่จับฟันน้ำนมหลุดแล้วเย
สิทธิหรือเปล่า สิทธิสิทธิว่า 4,000 ดื่ม
้ ไป
ใช่
โอ้
สีที่น้องเท
เป็นไง
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูพอหนูขึ้น
ที่นา ตะวันโอ
โรงเรียน
คาบราบูละพา
ป.ต้นไปนะ
ผู้ชนะสิบทิศอ่ะ
ค่ะนี่ที่นี่
ผู้ชนะสิบทิศ
เขามีเพลงประจำตัวเธอ
เลย
อ๋อ
หลบหน่อยจ้า
เป็นแบบ เอ็นครบรูป
ค่ะ
ชื่อสิทธิแต่ว่าบ้าบ้ากับบ้าเบี้ยบุรพา
แบบ โอ้โห
โอ
หาอยู่ศพ
เพ้ราะว่า
สวย
ดีโซเมยเพราะว่าชื่อในวงการเขาจะไม่ใช่ชื่อจริง
คุณแม่คะ
ใช่
เขาจะเป็นชื่อเป็นแบบเป็นชื่อให้คนจำได้แม่ค้าจำได้
พรุ่งนี้คุณแม่ก็ วันนี้คุณแม่ก็จะรีเกม
อยากฟังเพลงจีน
ชื่อจริงเขาชื่อจริงชื่อจริงมีแต่ว่าไม่อยากบอกใครนะ
แล้ว
ชื่ออะไร
เข้าไหนเข้าไปดูห้องสิ
อาซู
อาซู
จ๊ะ
อาซู
อาซูใช่เขาอยู่ในชุมชนหมู่บ้านอาซู
จ้าจ้าจ้า
เจ๊ครับรับผมทำงานเลยไหม
ยังค่ะ
อยากเขาร้องเพลงจีนนะคะคนกลางอยากเขาร้องเพลงจีนค่ะชอบ
ยังค่ะ มึงก็ซื้อดื่มเขาดิให้เขาร้องเพลงจีนอ่ะ
ไม่ว่าแขกจีนเราเยอะ
ร้องจีนเพลงจีนได้ไหม
ได้
ซะหน่อย
ชินชี
ดูตัวแล้ว
วุยวี วิธีวิวีที่จะวิวีคนละเรานี้เราขี่ไปยังเลย
ไว้
อ๋อ
กลัวคนบอกว่าเอาอะไรมา
เออ ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมชื่อมีชื่อไหม
ชื่อมีแต่ว่าต้องต่อจากคนนี้ก่อน
ฮาเล่ใช่ไหมชื่อฮาเล่หรือเปล่าสิบทิศ
สิทธิ ฮาเล่
ฮาเล่
สิทธิฮาเล่ครับผมชื่อลูกครึ่งญี่ปุ่น
ชื่อว่า
ฮานาโมะ คือ
ครู
ฮานามิ
อาฮานามิจะฟัง
มึงอะ
มึงอะไรอะไรอ่ะ
มา
ทำไมอ่ะ
ก็เรารู้ว่าเขามีของฮาๆเยอะคนเนี้ย
ทำไมคะ
ฮาฮาอะไรฮานาโมะเงียบ
พวกผมไม่ได้มาสมัครตลก
ไหมคะ เด็กหญิงเอ้ยนางสาว
โอ้พี่
เอาไปโทษแต่ไม่ได้เป็นตัวตลก
ไม่ได้มาทดสอบไหวพริบว่ามีมุกปฏิภาณแล้วไม่ใช่นะ
ใช่ฮะ
เอ้ย
เลือกก่อนได้ไหมคะเพื่อน
เอองั้นก็อาจจะแบบถูกใจอื่น
สาว
ใช่อยากมาดูใกล้ๆมากเลยอ่ะ
เกศดาเกศ
คนนี้ก็ดูแบบ
อย่า ถ้าไปเที่ยวส่งเลยนะพาไปดูสวนกุหลาบ
ช ดา
คนนี้
ชอบกินกระหล่ำผัดน้ำปลามากเลย
ๆโอ้ เขาทาง
เขาถาม คนนี้ก็ดูแบบว่า หล่อแบบธรรมชาติสายเขียว
มา ด
ตาหูวานหวานฉ่ำ
โรง
อืม
เร
มีเติมให้ตลอด
ๆอุ้ย
ียน
ไม่น่าจะเติมน้ำแน่
อืม
จะ
ๆคนนี้ก็ตัวเล็กๆมีหนวดเยอะๆดูลุงลังอ่ะ
ให้ ลูก เรียน
หนวดที่ปะ
ที
อ้าว่ เด็กดูแลเลย
นี่
ตอนนี้
ดูแลแล้วค่ะ
เอาตัวเธอได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
คร
เหลือออสูซี่แล้วล่ะ
ได้เลยครับผมสี่
อ๋อ
เฮ้ย
จะ
เฮ้ยไม่เอามือจับด้วย
สีนี้ไม่สวย
มือจับ
เขาไม่กัด
ต้องเป็นสีม่วงแหละ
เขาเป็นเพื่อนเจ๊เอง
เจ๊ก็เลือกผมไม่ไปครับ
เข้าใจนะคะครูเข้าใจ
เอาเจ๊ทำไมพูดเพราะว่า
เอาละ ล้วน ก็เขาเลือกเธอ อ่ะรอก่อนรอก่อนรอก่อน พอมีลูกค้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะเลือกเธอ
ไม่ต้องกลัวแขกมันเยอะ
ไม่ต้องตื่นเต้นเนี่ยมือไม้ทำไมสั่นอะไรเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย
เอาเป็นสเต็ก
ได้เลย
วันนี้ทำไมยาดาพูดเพราะ
เอาแบบเอามันๆได้ไหมฮะ
อุ้ยปก